ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Half-Life Blue Shift ก็ ท่านผู้ชมที่ติดตามผมในช่องก็คงจะรอนาน ผมก็ต้องขออภัยที่ทำให้เสียเวลาด้วยเนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบอากาศร้อนไง ผมก็แบบไม่อยากเล่นคอมไม่อยากทำอะไรด้วยคือแบบ มันร้อนมากอะบวกกับแบบต้องไปทำงานช่วงโควิดกลับมาก็แบบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เล่นสักทีนะ part แรก ต้องบอกนะตอนนี้เลยว่า ตรงนี้เลยนะ บอกตอนนี้ก่อนที่จะเล่นเนี่ย Half-Life Blue Shift ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ในชีวิตตั้งแต่เกิดมาเนี่ย จนอายุตอนนี้20 จะเข้า 21 แล้วเนี่ย ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ เคยดูแต่ใน YouTube แต่ก็ดูไม่จบ เพราะคิดว่าสักวันหนึ่งเราก็อยากเล่นด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการไม่ให้ spoil ด้วยนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปลุยกันเลย เราลองในส่วนของ Training Room ก่อนดีกว่า เผื่อผมก็ไม่มั่นใจเด้อฝีมือจะดีแค่ไหนนะ โอเค ไปลุยกันเลย Training Room เวลานี้ที่ผมอัดก็เป็นประมาณ 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้ว และถ้ามีเสียงแทรกซ้อนอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วย อีกอย่างข้างๆเนี่ยผมก็มีพัดลมตัวขนาดไซส์กลางๆตั้งไว้อยู่ก็เปิดเบอร์1ถ้ามีเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยแต่คือแบบมันร้อนจริงๆอ่ะ ถ้าให้ผมปิดอัดผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอเค เราจะมาลองดูกันก่อนว่าโหมด Training Room เนี่ยเหมือนภาคแรกไหม
Welcome to the Black Mesa Hazard Course for Security Guard Training.
เหมือนอยู่นะแต่นี้ เป็น
I'll be your holographic guide to assist you in your training.
บาร์นี่ในร่างโฮโลแกรม
Begin by putting on your vest and helmet. You'll find this equipment in the next room.
แป๊บนะแป๊บ ขออนุญาตปรับเมาส์
Whenever you see one of these
ทำไมเมาส์มันแบบมันล็อก เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะท่านผู้ชม เมาส์มันล็อก เมาส์มันล็อก โอเค ขออนุญาต ขออภัยที่ทำให้เสียเวลาท่านผู้ชม ผมไปปรับเมาส์ปรับอะไรมาแล้ว คือต้องปรับ โอเค ผมก็ไปดูกันเลย
Here you will find your standard armor vest and helmet. These will help protect you against any physical threat you may encounter while performing your duties.
อ๋อการฝึก ก็จะเหมือนแบบ ภาคแรกนะ
When your armor becomes too damaged to be useful,
แต่แค่มัน
you'll need to find a fresh vest or helmet to protect yourself.
โอเค รอให้มันพูดที่จบก่อน ภาคแรกก็เดินไปก็จะเดินไปเลยนะมีตรงนี้นะ แต่ภาค Blue Shift จะมีเกราะให้สวมเลย โอเค แล้วก็หยิบเลย กด F เปิดไฟฉายเหมือนเดิม
Moving around in your armor may be a little tricky at first. Take a moment to get a feel for moving around. Once you get comfortable with this, proceed to the next section just around the corner.
โอเค เหมือนเดิมครับไม่มีอะไร ฝึกเหมือนภาคแรกเลย แค่อาจจะมีเสริมมันนิดหน่อย แมปเดียวกันเลย จะไม่เหมือนภาค Opposing Force นะ Opposing Force จะเป็นค่ายเลยนะ เดี๋ยวผมจะจามแล้วขออนุญาต <coughs> โอ้ย แพ้ฝุ่น ขออภัยท่านผู้ชม
The first move you'll need to practice is jumping. You'll have to get over all three of these obstacles in order to proceed. It helps to get a running start. Watch me do it, then try it yourself.
โอเคก็กระโดดเหมือนเดิมไม่มีอะไร นี่มีบาร์นี่โฮโลแกรมทำให้ดูด้วย โอเคแล้วก็เอามั่งไป
Good work. Please proceed to the next area.
โอเคผ่านฉลุย
You'll need to duck under the next set of obstacles. When you crawl in a crouched position, you can move very silently. This can be very useful when you don't want to be heard.
โอเคนี่ก็เหมือนภาคแรกเลย นั่งผ่านไหมด็อกเตอร์ โอเคผ่าน
Very good. I hardly noticed you.
โอเคไปที่ต่อไปเลย
To the next area.
Now, try combining moves. You'll need to jump, duck, and then jump again. This should get you prepared for the next room, where you'll have to do both moves at the same time.
โอเคเหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ กระโดดนั่ง กระโดด
Good work.
โอเค ผ่าน
You look prepared for the next station.
ไปห้องต่อไปเลย
To get into these pipes, you'll need to perform a duck jump. You'll want to stand right at the mouth of the pipe. While moving forward, jump up and hold the jump button to go into a crouch in midair. It may be tricky at first, but you'll find it comes in handy to be able to jump and duck into tight areas.
การนั่งและบวกกระโดดเป็นการที่ทำให้เรากระโดดได้สูงขึ้นกว่าปกตินะ เนี่ยอันนี้เรากด spacebar ปกตินะเนี่ย spacebar ปกตินะ แต่ถ้าเราบวกนั่งด้วยนะ กดนั่งแล้วกด spacebar จะได้เลย โอเค เคาน์เตอร์ก็เป็นครับเคาน์เตอร์ทุกภาคเป็นหมดเวลาจะขึ้นกล่องที่สูงกว่าตัวเราเนี่ยกระโดดธรรมดาไม่ได้แน่นอนต้องมีนั่งด้วย
Nice work.
โอเคไปห้องต่อไปเลย เข้าท่อไปเอาโหลด
Walk directly into the ladder, look up, and continue moving forward. If you want to climb back down, just move backward.
โอเคขึ้นบันไดก็ปกติครับไม่มีอะไร
The next four jumps get more difficult each time. Don't worry if you miss the last one a few times, just climb up and do it again. If you can make all the jumps in a continuous run, you're doing just fine.
โอเค กระโดด เฮ้ยอันนี้เหมือนภาคแรกไม่มีนะ ไม่น่ามีนะภาคแรกอย่างเงี้ย อันนี้ไม่มีครับอันนี้ไม่มีภาคแรกไม่มีอันนี้นะ ลงบันไดไป
To start the lift, walk up to the button and press the use key while facing it.
ขึ้นลิฟต์ไปเหมือนเดิมไม่มีอะไร ลงจุด เดิม
Now that you're up here, there's only one way down. Find the target on the floor below and do your best to hit it.
โอเค ไปต่อครับ เหมือนเดิมมีเกาะ กับ
You'll find medical kits like this one throughout the Black Mesa Research Facility.
เลือดให้เพิ่ม
To restore your health, walk up to a med kit, then press and hold your use key. Your health will recover gradually until you're at full health or until the kit is depleted. Once the light goes out, a med kit cannot be reused.
โอเค เลือดก็เหมือนเดิมนะ
You may also find HEV charging stations such as this one throughout the facility.
อันนี้ก็เกาะแต่เกาะเรา ไม่ลด
These stations, however, can only be used by qualified science personnel wearing powered hazardous environment equipment, so they will be inaccessible to you during your duties.
โอเค ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ไปเดินทางต่อ ก่อนออกสนามจริงเราก็ควรจะฝึกไว้ดีกว่า เพื่อเป็นความ รู้
To spin that bridge, walk up to the control wheel and press the Use key.
ไปแล้วก็หมุน หัววาล์ว แล้วก็กระโดด เฮ้ย
Great job.
อย่า ไปแล้วนะ โอเคโหลด
Sometimes you'll need to rely on quick reflexes to get around. Try jumping this gap on your own.
โอเค ก็ดันกล่องไป
What you really need to do is push the box down into the pit.
ให้เป็นสะพาน
Pushing is easy. Just move forward into the box and you can push it into position.
โอเค แล้วก็ เดินข้ามไปเลย
If you can't push an obstacle out of the way, you might try pulling it. To pull a box, move up to it and press your Use key. While holding down the Use key, move backwards and the box will be pulled with you.
โอเค โอเค เฮ้ย ผมไม่เอาดีกว่า คงความเป็นคลาสสิก Half-Life ไว้ดีกว่า อ๋อ มันต้องดันออก ดันออก โอเค อันนี้ไม่มีอะไรก็ไปได้
If nothing else works, you can try breaking things that block your path. Pick up the crowbar and smash your way through the boxes.
อาวุธในตำนานกลับมาแล้ว เสียงคลาสสิก เสียงคลาสสิก เคทุบ เฮ้ยอ่ะ
You'll need to use your flashlight for this area.
ทุบแตก ทุบแตก มีอะไรทุบให้หมดอ่ะ <laughs> อันนี้กด F เนาะ โอเค เดินตามทางไว้เรื่อย ไม่มีอะไรมาก เหมือนภาคแรกเลย ฝึก โอเคเรียบร้อย
Great. Remember, your flashlight will lose power over time, so switch it off when you don't need it.
ไปไหนแล้ววะ
When the flashlight is off, it will recharge itself.
โอเค
Welcome to the Black Mesa Training Target Range.
อู้ห้อง อาวุธ
You'll get a chance to fire your weapon, reload, and fire the attached grenade launcher. Collect your equipment and proceed to the firing station.
เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรพลาดนะ
Need to hit every target to complete the course. If you miss, don't worry about it. The targets will keep moving until you manage to score a hit. If you want to get through the target range as quickly as possible, try reloading during pauses instead of letting your gun run out of ammunition at a critical time.
โอเคโอเค
To fire the grenade launcher, use the alternate fire button. Some targets can only be destroyed by lobbing grenades. I'll start the sequence in 5, 4, 3, 2, 1.
นี่กระจกหนา ต้องใช้อย่างนี้
Congratulations! You've completed the Black Mesa Training Target Range. You may advance to the next area.
โอเคขึ้นบันไดไปต่อเลย
Your heads-up display will let you know when oxygen becomes critical. That means you'll need to find some clean air to breathe. As you swim through this course, your blood oxygen levels will begin to drop. At the midpoint, you'll be given an opportunity to surface for air.
ไป ดีดตัวขึ้นไปเหมือนเดิมไม่มีอะไรเหมือนภาคแรก
Swim up to the surface and catch your breath. You regain health lost from holding your breath too long once you
เฮ้ยอยากขึ้น เดี๋ยวผมต้องไปปรับมุมมองใหม่เนี่ยมันใกล้ไป
If you pass through 5,
ไปเลยดีกว่าขี้เกียจฟังแล้ว อันนี้มันบังคับให้เราโดนเรื่องปกติอยู่แล้ว
proximity to radiation activates a Geiger counter and radiation display in your helmet.
มันทำให้เราแบบรับรู้ถึงแบบ สภาพแบบ
Many other biological and chemical hazards are also indicated in your heads-up display.
สภาพต่างๆอ่ะว่าแบบอันนี้ เป็นอย่างนี้นะอะไรเป็นอย่างนี้นะ เรื่องปกติ
Please proceed to the next section.
ไปขึ้นลิฟต์ ถือว่าอันนี้เป็น part แรกไหม <laughs> part แรกก็ฝึกกันเลย โอเค
Lead a scientist into the next room.
ให้ด็อกเตอร์เปิดประตู
Yes, I will follow you
เปิดประตูให้หน่อย จะได้จบการฝึกแล้วก็ลุยสนามจริงกันเลย โอเค ไม่มีอะไรไปเลย
Congratulations on completing the Black Mesa Hazard Course for Security Guards. You're now certified to join the Blue Shift High Security Unit.
โอเคก็ไป นี่สดๆกันงี้เลยจะไม่ตัดเนี่ย ผมขอเล่นเป็นระดับ easy แล้วกันนะ โอเคก็ลุยกันเลย Half-Life Blue Shift
Good morning, and welcome to the Black Mesa Transit System.
รถรางอีกแล้ ว แต่มุมมองที่
This automated train is provided for the comfort and convenience of Black Mesa residents and visitors to the Black Mesa Research Facility.
ใหม่ขึ้นนะ ตอนนี้ก็เสพบรรยากาศไป ก่อน ผมก็ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยครั้งแรก เลย ที่ได้เล่น ถ้าแบบบรรยากาศพลาดอะไรส่วนไหนไปก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
The time is 8:42
ผมก็ไม่รู้จะดูจุดไหนก่อน ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
a.m. Current topside temperature is
His Personal Experience
91 degrees, with an estimated high today of 105.
Black Mesa เอา แล้วลงแล้ว
The Black Mesa compound is maintained at 68 degrees at all times.
เอา
This train is inbound from the Area 8 topside dormitories
ก็แต่มาถึง อ๋อ เราเป็นบาร์นี่เราก็ปกติอยู่แล้ว นะ
to the Central Transit Hub
ก็มีชุดมี อะไรให้อยู่แล้ว
in Area 9.
มาถึงก็เปิดไฟฉายเปิดอะไรได้เลย
Please keep your limbs inside the train at all times. Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform.
ห้อง โอ้ ห้อง ซักผ้าเอ้า เ ฮ้ย แอบอู้เกม ไม่ใช่แอบอู้งานเลยนะสองคนนั้นนะ
In the event of an emergency,
<laughs> โอ้ มาเล่นเกมด้วยกัน สนุก ดีสนุกดี
passengers are to remain seated and await further instruction.
น่ารัก น่ารัก
If it is necessary to exit the train, disabled passengers should be evacuated first.
แรกๆ ก็ ไม่มีอะไรยังไม่เซฟแล้วกัน
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
ยินข้างหน้าจะได้เห็นวิว
If your intended destination is a high-security area beyond Sector C,
อ้าวช้าจังเลยรถราง
you will need to board a high-security train at the Central Transit Hub.
โอ้สวยมาก
If you have not yet submitted your identity to the Retinal Clearance System, you must report to Black Mesa personnel for processing
เป็นวิวที่แบบวิวใต้ดินนะไม่มีอะไรกั้นเลยนะ ตกไปก็ ตกน้ำอ่ะ
before you will be admitted to the high-security branch of the transit system.
โอ้ มีอย่างงี้ด้วย
If you wish to transfer to the Sector B or C medium security lines, You may do so before you reach the Central Transit Hub at the Area 9 security checkpoint.
ถ้ามองดูจากนี้มันก็แบบมุมมองไม่ค่อยสูงนะแต่ตกไป
Access to the medium security branch of the transit system is for employees of the Black Mesa Research Facility and authorized visitors only, and requires that you wear your security badge at all times.
อยากรู้จะขึ้นยังไง ผมก็ดูใน YouTube เป็นบางช่วง มานะก็แบบ
Hell if I know.
อาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ดูหมดนะ เพราะว่ามันจะเป็นการสปอย
Hey, Calhoun. Looks like we're in for a long day today. Have a good one, Calhoun.
เรามาลองด้วยตัวเองดี กว่า
This train is now transferring to the Sector C line of the transit system.
B คาฮูน B นี่ย่อมาจากบาร์นี่นะ
This is a medium security area of the Black Mesa facility. Be sure to wear your identification badge at all times.
โอ้ลงลึกมาก นี่สถานะคือ เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมด นึกว่าอะไร ตอนนี้เรายังไม่เจอกอร์ดอนฟรีแมนนะ นี่คุ้นๆกันไหม รถรางเมื่อกี้ ถ้าท่านผู้ชมจำได้ ท่านผู้ชมจะรู้เลย คุ้นๆไหม นี่ทางนี้คุ้นๆไหม ถ้าเราเล่นเป็นกอร์ดอนฟรีแมนภาคแรก เราจะเห็น
Now arriving at Area 3 security facilities.
รปภ.ตรงนี้หนึ่งคนนะ ยืนเคาะประตู นั่นก็คือตัวเรานั่นเอง มาแล้วครับ พระเอกของเรา นี่พระเอกของเรา จะมาแล้ว จะมาแล้ว
Hold on a minute. The door's not responding to your pass ID. Let me see if I can get it open on this side.
ถ้าเราเล่นเป็นกอร์ดอนฟรีแมนภาคแรกเราจะเห็นบาร์นี่ยืนเคาะประตูตรงนี้นะ นี่กอร์ดอนฟรีแมน พระเอกจากภาคแรก นี่ ไปแล้วไปแล้ว
Okay, I think I got it.
โอเค
Sorry about that, Calhoun. We've been having problems all over the facility this morning. System crashes, security malfunctions.
ท่านผู้ชมก็จะ แบบอ๋อ
It's a wonder this whole place hasn't shut down yet.
กันแล้ว มันเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน โอเค เราต้องไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ย มาถึงก็โหลดเลย ทางนี้เหรอ
Calhoun, you know you can't go on duty without your sidearm and uniform.
อ๋อ ยังออกไม่ได้ต้องมีชุดก่อน ไปที่ไหนอะ ลงเนี่ย นี่ก็ไปได้ เดี๋ยวไปข้างบนก่อน ดูข้างบนก่อน อ๋อ ไม่มีอะไรสบายใจแล้ว ที่พัก ที่พัก โอเค ไปต่อ ไปต่อ
Nice of you to show up this morning, Calhoun. Yeah, I know. Problems with the access system.
อยู่ไหนหน้าชุดเรา นี่ห้องอาบน้ำ นี่โอเคได้แล้ว นี่ใครอ่ะ <laughs> คาฮูนนี่ล็อกเก็ตเราเอ้ยนี่ล็อกเกอร์เรา The Truth about Alien Alien มันมีจริง What เปิดได้ไหมล็อกเกอร์เพื่อน เปิดไม่ได้ โอเคเพื่อนก็ใส่รองเท้าเสร็จแล้ว
Hey, catch me later, I'll buy you a beer. Uh-oh, now what? Looks like some people are having problems with the main access lift in Sector G.
I can't access my files. I can't answer my mail. I haven't even been able to get
Why don't you go over there and see what you can do?
โอ้วุ่นวายไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น เราต้องไปทางไหนก่อนนะเอาขึ้นลิฟต์ก่อนก็ได้
Time? I don't have any more time.
อาโมลี่ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ อ๋อต้องดูตามสีวิดีโอเซรี ถ้าไปแบบพวกคลังแสงก็จะเลี้ยวขวานะ ถ้าไปวิดีโออะไรไม่รู้ก็เลี้ยวซ้ายลองไปดูกัน โอเคเปิดได้ อ๋อกล้องวงจรปิดเฮ้ย
Good morning, Gordon.
กอร์ดอน อ้าวกอร์ดอนเดินไปทำงานแล้วนะ โอเคกล้องที่สอง อันนี้ใครไม่รู้อ๋อนี่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ที่แบบเราไปถึงเราในห้องอะที่มันให้เข็นรถเพชรไป อันนี้นะเป็นผู้หญิงแบบมาเตรียมให้นะ มาเตรียมให้กอร์ดอนทำงานเข็นเข้าไป ไหนดูกล้องตัวที่สาม อ๋อนี่ห้องเบิกอาวุธคลังแสงเราน่าจะไปห้องนี้แหละมั้ง โอเคออกได้แล้วโอเค ไม่มีอะไรก็สบายใจละ อ้าว อ๋อต้องกดปุ่ม อย่าลืมไปเราแบบมีหน้าที่บทบาทแบบเปิดได้แล้วนะ ว่านี่จากทางนู้นทางเชื่อม นี่ห้องจากกล้องวงจรปิดนะ โอเคก็ไปเบิกปืน
How's it going?
มาได้สักทีนะ
Here you go, Calhoun.
โอ้ได้ก๊อก
I know you're not on the schedule for a couple more days, but if you want to squeeze in a few shots in the range, there's plenty of room.
โอเค ให้ก๊อกมาแต่ไม่ให้กระสุนมา หวังว่าจะมีกระสุนให้ปล้นนะนี่ จิกก่อนเลย เฮ้ย แอบกินเหรอ แอบอู้ แอบกิน แอบกินในเวลางาน โอเค ยิงสักนิดนึง ถ้าเรากดอะไรไม่มีเป้าเนี่ย เอานี้กัน เปลืองกระสุนไหมเนี่ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรก็ยิงเป็นพิธีแล้วกัน โอเค ไปละ แล้วเดินถือปืนอย่างเงี้ยนะ ไม่กลัวปืนลั่นในที่ทำงานนะ <laughs> ไปลงลิฟต์ต่อ กลับทางเดิมทางเดิม ทางที่มันบอกว่าให้เราไปใส่ชุดก่อนถึงจะออกประตูไปได้ เบิกเนี่ยกดดิ มี
I'm a little busy right now, Calhoun.
อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ห้องนี้นะ
Have a good one, Calhoun.
ขอให้เป็นวันที่ดีคาฮูน เราก็น่าจะเป็นคนดังอยู่เนี่ย มีแต่คนรู้จักเรา เราอาจจะแบบทำงานมานานแล้วนะ ก็ในประวัติที่มันเปิดมาตอนแรกก็เขียนว่าตั้ง2ปี แถมยังรู้จักกับกอร์ดอนฟรีแมนเนี่ย ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว โอเคก็เดินเสพบรรยากาศไปเรื่อยแล้วกัน
Are you thinking what I'm thinking?
Uh-huh.
กดได้ไหมไม่ได้ อ่านแล้วด็อกเตอร์
If you're waiting for the tram to Sector G, then you're probably better off walking it. I overheard someone say that all the trams on this end of the facility are having problems.
<laughs> เหงาขนาดไหนต้องมานั่งกับบอทอะ โอเค สงสัยคงต้องลงข้างล่างนะ โอเคครับ สำหรับ Half-Life Blue Shift ก็ขอพักการเดินทางไว้เท่านี้ก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็ 22 นาทีแล้ว เดี๋ยวเวลาแบบ render นานมันจะแบบ เวลา render นานไฟล์มันจะใหญ่ด้วย มันจะอัปโหลดนานก็สำหรับ Half-Life Blue Shift นะครับ part นี้ก็พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดแชร์คลิปวิดีโอของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ YouTube ต่อไปด้วยนะครับ โอเค ถ้าใครอยากพูดคุยหรือสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย โอเค สำหรับ Half-Life Blue Shift part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับ